ขอสวัสดีค่ำคืนวันจันทร์ครับผมเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกนะครับ วันนี้ก็ตั้งแต่เช้าครับ สมาชิกคงเริ่มนะครับ เริ่ม <laughs> ไปซื้อกล่องกันแล้วนะอ่านะครับ บัตร Remote Red Pass นะครับผมมาอยู่ในกล่องอ่าหนึ่งบาทนะครับอ่าย้ายจากกล่องเจ็ดวันนะครับผมมาเป็นกล่องหนึ่งบาทนะครับผมได้อะไรบ้างนะครับ Remote Red Pass บัตรติดบอลระยะไกลหนึ่งนะครับผม แล้วก็โปเกบอลนะครับรับไปสิบลูกแล้วก็โอ้ผลสับปะรดครับ รับไปสิบห้าเลยครับผมโอ้โหเยอะจริงๆครับ แลกด้วยหนึ่งเหรียญปิกาจู coin นะครับผมแลกไปเลยแลกไม่ได้อีกกระเป๋าเต็มนะครับ <laughs> ตายครับ โอ้กระเป๋าเต็มก็ต้องไปลบก่อนนะครับคงต้องลบบอลแดงก่อนละครับสักสิบบอลนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้มาสิบบอลเนาะเมื่อสักครู่นี้นะครับ เอาละครับ แหมขออภัยด้วยนะครับไม่ได้เตรียมตัวเลยนะครับผม หนึ่งเหรียญครับผมยังไปที่อัปเกรดอยู่เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นครับ <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นโอ้โหเอา rare candy ไปยัด ตัวก็ได้ครับนี่ครับแหมมันน่าโมโหจริงๆครับ ริ โอรูละกันครับผมเอาไปอีกครับสัก ห้าสิบ candy เลยนะครับให้ครับให้ฟรีๆ โอเคครับไปเลยครับริโอรู ริโอรุใช่ไหมอ่านะครับ โอ้โหไปก่อนแล้วครับผมอ่านภาษาไทยเป็นภาษาไทยยังยากเลยนะครับ ไปครับ เหรียญปิกาจู คอยซื้อกล่องนะครับผมหนึ่งบาทนะครับผมหนึ่งเหรียญไปเลยครับไม่ได้ให้มันรู้ไป <laughs> เนี่ยครับเพื่อนๆครับอย่าทำนิสัยเยี่ยงนี้นะครับผม ตัวโปเกมอนเต็มนะครับผมแล้วก็ ไอเทมนะกระเป๋าเก็บไอเทมเต็มนะครับโอ้โห นิสัยไม่ดีนะ <laughs> เสียโอกาสนะครับในการจับโปเกมอนเนาะอ่านะครับ บูมเบอร์ครับผมวันนี้โอ้โห บูมเบอร์ครับวันนี้ รอบที่แล้วนะครับเมื่อ เมื่อวานเนาะอ่านะครับน่าจะเมื่อวานหรือเมื่อวานก่อนนะครับผมอีโวเจ้าอิเล็กซบัสไปนะครับผมอ่าเจ้าเอเรบูนะครับผมวันนี้นะครับมาดูเจ้าบูมเบอร์กันดีกว่าครับอุ้ย เลือกตัวก่อนนี่ครับเลือกแท็กก่อนนะ อ่าบูมเบอร์นะครับผมของผมยังไม่ได้มีร่างสองนะอ่าร่าง baby นะครับร่างหนึ่ง แล้วก็ร่างสองนะครับ baby น่าจะมีอยู่นะครับบูมมันชื่ออะไรนะ บูมบี้ใช่ไหม อ่าบูมบี้ครับอ่านี่ครับมีบูมบี้อยู่ถึงโอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวเลยนะครับ สี่ เอ่อ เจ็ดร้อยสี่สิบ เป็นอย่างไรบ้าง อ๋อ โอเคครับ ประมาณ เก้าสิบ กว่าๆนะ เก็บไว้ดูเล่นนะครับผม เก็บไว้ดูเล่นนะ ยังไม่น่าจะใช้ประโยชน์อะไรได้นะครับ บูมเบอร์ของเราดีกว่านะครับผมมาอีโวเป็นร่างสองกันนะครับ ตัวของผมเองนะครับยังไม่มีนะครับผมยังไม่ได้ อีโว เลยนะครับ วันนี้มา อีโว ให้เพื่อนๆดูนะครับ ไปใส่ในคอลเลกชันนะครับ อีโวโปเกมอนกันนะ โอ้โห <laughs> มี ไอ วี ร้อยด้วยครับผม <laughs> ตายครับ แหม ไม่ได้ดูครับ สองพันหนึ่งร้อยห้า นี่ไม่แน่ใจครับ สองพันหกสิบเก้า ไม่แน่ใจครับ แต่ สองพันห้าสิบสอง เนี่ยนะครับ ไอ วี ร้อย ครับ อื้อหือ ขออนุญาต อีโว ตัวนี้เลยแล้วกันครับผม เป็นตัวที่ อ้า ไม่ได้เทรดมาด้วยครับ โอ้ย มีตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยครับ เดือนสิบนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดือนสิบ ไม่ใช่เดือนสิบ เดือนสองเนาะ วันที่สิบ อ่า นะครับ เดือนมันอยู่ตรง <laughs> เดือนมันอยู่ข้างหน้านะ โอ้ ไม่ใช่กิจกรรมด้วยนะ โอ้โห ไปจับได้ตอนไหนไม่รู้ครับ ขออนุญาตใช้หินวิวัฒนาการ อีโว เจ้าบูเบอร์ตัวนี้นะครับ เป็นบูเบิร์นใช่ไหมครับ อ่า นะครับ บูเบอร์เป็นบูเบิร์นนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม จากการ อีโว เลยครับผม เอาละครับ มี quest นะครับ ที่จะขึ้นเลเวล สี่สิบสอง ด้วยนะครับ ก็คือวิวัฒนาการโปเกมอนโดยใช้ไอเทมนะครับ ทั้งหมด สิบห้า ครั้งนะครับ อ่า ถ้าอ่านทันแวบๆนะเมื่อกี้นี้ <laughs> นี่ครับ โอ้โห บูเบิร์นครับผม ตัวแรกของผมในโปเกเด็กซ์เลยนะครับผม เอาละครับผม คราวนี้ครับ มีตัวเด็ดๆนะครับ ไว้ยืนยิมนะครับ เอาไว้ตีนะครับ บอส หรือว่าเอาไว้เล่น พี วี พี ไม่น่าจะได้นะ ตัวนี้ผมว่านะครับ <laughs> เอาละครับ ให้เหมือนกับคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ เราจะจัดการหาเจ้าบูเบิร์นตัวที่เป็น shiny ครับผม มาดูกันว่าจะเป็นสีอะไรนะครับผม โอ้ย ทำไม ซี พี มันไม่สูงเลยครับ <laughs> ซี พี ไม่สูงนะ โอ้โห มีสี่ โอ้ มีแค่สี่ตัวเองครับ <laughs> shiny มีแค่สี่ตัวครับ ขออนุญาต อีโว เจ้าบูเบอร์นะครับ ตัวที่มี ซี พี สูงที่สุดครับ เป็น shiny โปเกมอนนะครับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก ตัวนี้ครับผมใช้ไอเทมวิวัฒนาการไปเลยครับ เนี่ยครับผม quest นะครับ ในการไต่เวลที่ สี่สิบสอง นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ อีกสักพักหนึ่งก็น่าจะเสร็จนะครับผม เอาละครับมาดูว่าเป็นสีโอ้ยสีชมพูแบบสีโอรสนะแหมพูดซะแก่เลยนะครับ ภาษาไทยอาจจะเรียกภาษาวัยรุ่นอาจจะเรียกสีนูดใช่ไหม <laughs> โอ้อย่างเท่ครับ โอ้หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปดนะครับเลยพันห้าเข้าไปอีกนะอ่าแต่ว่าไม่น่าจะใช้งานอะไรได้นะครับ ไม่เคยเห็นใครใช้บูบูมเบอร์หรือว่าบูเบิร์นเนี่ยนะครับในการเล่น พี วี พี สักเท่าไหร่นะครับผมไม่เคยเจอนะโอ้แต่เท่เหมือนกันนะครับ เหมือนหุ่นยนต์เลยครับ โอ้โห ข้างหลังนี่ อือหือ <laughs> ยังโหดครับ โอ้ โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับมา อีโว นะครับกันอีกแล้วนะ จะได้เอาตัวใหม่ๆนะครับ อีโว อัพให้เยอะๆนะครับ แล้วก็ไปสู้กันกับ ไปช่วยเพื่อนๆนะ สู้ในการตีบอสหรือว่าไปเลาะยิมไปยึดยิมอะไรต่างๆนานานะครับ ผมก็น่าจะ มีตัวดีๆขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับสำหรับ เจ้า ไอ ดี ของผมเนี่ยนะครับ ไอ ดี Nokgods นะครับ ที่ สี่สิบเอ็ด เลเวลแล้วนะครับผมเหลืออีกจริงๆเนี่ยครับเลเวลเนี่ยข้ามแล้วครับ ข้ามไป สี่สิบสอง ได้แล้วครับ เนี่ยครับมีเจ็ดล้านแปดแล้วนะครับ แต่ว่ามันมี quest ที่ต้องทำนะครับ นั่นก็คือวิวัฒนาการ อี วี ให้เป็น Shower นะครับอืมนะครับ Thunder Booster Elfie Becky Lifia และ Glacia นะครับ แน่นอนครับของผมน่าจะ อี โว เจ้าพวกนี้โดยใช้ชื่อเนี่ยนะครับ ครบไปแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเปิด รัวนะครับ เปิดรัวแล้วก็ <laughs> เก็บสะสม การเดินนะครับกับแบ็กกี้กับเอลฟี่ไปนะครับผมโอ้สิบกิโลใช่ไหมสอง candy อะเนาะโอ้เยอะเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ไอเทมวิวัฒนาการโปเกมอนสิบห้าครั้งเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวทำคลิปนะครับ อีโว ไปเรื่อยๆ ก็น่าจะครบแล้วนะครับเนาะอ่านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับอืมต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอบต่อไปนะครับ quest ที่เหลือจากอ่า quest ที่เหลือจาก งานนะครับผมโปเกมอน Go Festival นะครับ Go Fest นั่นเองนะครับผมก็จะมา รวบรวมให้เพื่อนๆจบกันที่เจ้า quest ของ อะไรนะครับ ลืมไปแล้วนะครับ quest ของเจ้าเมโลดีน่านะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะ <laughs> ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องไปก่อนแล้วครับผม เจอกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปเนาะอ่านะครับ จะพยายามลงให้รัวๆนะครับ สวัสดีครับผม